ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มีแพลตฟอร์มสร้างรายได้นะครับ มี เข้ามาแนะนำนะครับ ก็คือการลงทุนน้อยนะไม่มีความเสี่ยง200 เหรียญเองนะฮะ200 เหรียญเนี่ยไม่ใช่ดอลลาร์นะดอลลาร์ก็30 บาทเนาะแต่เหรียญเนี่ยราคา2 บาทเอง2 บาทนิดๆนะฮะลงทุนก็ประมาณ 400-500 จะบอกว่าตอนที่ผมเริ่มต้นทำนะเมื่อ2 วันก่อนเองนะฮะ 2-3 วันก่อนนะครับ เดี๋ยวนะผมจะให้ดูตอนที่ผมจ่ายเข้าไปเลยนะฮะเราจะได้รู้นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่อันนี้ครับเนี่ยที่ผมจ่ายไปเลยเนี่ยก็คือวันที่16เห็นไหมฮะวันที่16เนี่ยผมลองซื้อแพลตฟอร์มการทำเงินเข้ามานะครับลองซื้อเข้ามาในวันที่16นะเวลาเที่ยงคืนก็คือไปเจอตอนกลางคืนเลยนะครับตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามันมีวิธีการ save ในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็โอเคจ่ายเข้าไปไม่เป็นไรตอนหลังมารู้ว่าอ๋อเรามีวิธีการที่เราจะ save ค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วยเพราะว่าไอ้ทางระบบเนี่ยเขาติดต่อมาว่าสามารถที่จะช่วยเราได้ตรงนั้นนะฮะ ทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่ผมสมัครเข้าไปท่านดูนะเมื่อกี้นะเอาเขตจากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ นี่ตรงที่ผมสมัครเนี่ยนะก็คือ200 เหรียญที่ผมจ่ายเข้าไป หลังจากนั้นมาผมลองแนะนำคนไปนะฮะค่าแนะนำเข้าเลยเห็นไหม นอกจากค่าแนะนำเข้าเลยเนี่ยไอ้ค่าที่คนที่เขามาต่อเราเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่มาต่อเราเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินให้เราด้วยนะครับจ่ายเป็นเหรียญทีนี้เราก็ลองแนะนำคนนะเวลาเข้ามาต่อเราก็ได้เงินแบบนี้ฮะ พอผมก็เริ่มทำเฮ้ยเพื่อนเราก็ได้ตังค์เราก็ได้ตังค์ใช่ไหมพอดูครับสีเขียวๆเนี่ยก็คือรายได้จากการที่เราสมัครไปแล้วเนี่ยแล้วมีคนมาต่อเห็นไหมมีคนมาต่อเนี่ยผมถอนไปละ400เห็นไหมถอนไปละ380ถอนไปละ100เห็นไหมอันนี้คือรายได้ที่ได้เข้ามาเห็นไหมเนี่ยบวกเข้ามาอีก 1,500 เนี่ยถอนไปแล้วอีกเท่าไหร่400อันนี้สีแดงๆคือถอนนะเนี่ยที่บวกเข้ามาสีเขียวๆอย่างเงี้ยครับคือรายได้นะฮะอันนี้คือถอนออกไปเห็นไหมฮะว่าผมถอนออกไปเยอะมากนะฮะหลายหลายพันอ่ะบอกตรงๆหลายพันมันก็ยังได้เข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าแพลตฟอร์มเนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มเขาเรียกว่ามันเป็น ทางโลกเนาะที่เขาทำกันนะฮะแต่เพียงแต่ว่าแพลตฟอร์มเนี่ยมันเพิ่ง run เข้ามานะฮะอาจจะบางคนก็อาจจะเคยทำแต่บางคนก็อาจจะไม่เคยทำแต่ผมบอกเลยว่าสำหรับผมเนี่ยมันคือสิ่งใหม่นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เหลือนะฮะจากการที่ผมถอนออกไปก็คือเหลืออยู่ประมาณ 2,000 กว่าเหรียญเห็นไหม ถ้าไปขายตอนนี้เราไปดูที่สตางค์โปรเห็นไหมฮะ ราคาของ TRX ตอนนี้ครับ2 บาท 9 สตางค์เห็นไหม2 บาท 9 สตางค์เพราะนั้นเนี่ย พอเรารู้ว่าเอ้ยพอเราไปซื้อระบบเข้ามาเนี่ยลองทำดูเนี่ยแล้วเราจะมีรายได้ยังไงถูกต้องไหมหลายคนก็ยังถามว่าเฮ้ยแล้วมันมีรายได้ยังไงนะฮะก่อนอื่นเนี่ยเวลาที่เรามีกระเป๋าแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็มา login ที่กระเป๋าใช่ไหมถ้าสมมุติเราสมัครเสร็จแล้วเนี่ยแต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ยมันจะมีที่คำว่า register ก็คือการสมัครทีนี้การสมัครก็คือเราจะเสียเหมือนกันก็คือเสีย200เหรียญนะฮะในครั้งแรกที่เราเข้าแรกเข้าเนี่ย200เหรียญแต่เราจะมีรายได้จากคนที่เข้ามาใช้แพลตฟอร์มนะผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะฮะคือตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยนะฮะแพลตฟอร์มผมในตรงเนี้ยมันไม่มีคนนะมันยังไม่มีคนมันจะเป็น โบโบอะถ้านึกออกไหมมันเป็นโบโบอะคือไม่มีคนมาต่ออะไรประมาณเนี้ย แต่พอหลังจากที่เราเริ่มทำไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเต็มนะฮะมันก็จะเต็มมันก็เวลาเราอาจจะแนะนำบ้างไม่แนะนำบ้างไอ้สีเขียวๆเนี่ยคือผมบอกเองเห็นไหมแต่ไอ้สีส้มๆเนี่ยคือมาจากการที่อาจจะเป็นคนที่เขาสมัครหรือคนที่ข้างบนเขาล้นลงมาเนี่ยก็คือก็มาต่อนะหรือข้างล่างเขาล้นลงมาเขาก็มาต่ออย่างเงี้ย แล้วทุกเม็ดนะครับทุกเม็ดเนี่ยเขาจะมาจ่ายรายได้ให้เรา นะฮะเขาจะมีมาจ่ายเงินให้เราเช่นสมมุติอย่างเม็ดเนี้ยมาสมัครเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายเงินให้เราเห็นไหม เขาก็ต้องมาจ่ายเงินให้เราเหมือนกันครับเม็ดนี้มาสมัครต่อเม็ด353ก็ต้องมาจ่ายให้เราเช่นกันนะเดี๋ยวขอลบก่อนนะไม่สวยอ่ะ <laughs> ขอลบแป๊บนึงเปลี่ยนปากกาก่อน นะครับอ่ะ เนี่ยอย่าง353เนี่ยเข้ามาสมัครเนี่ยเขาก็จะต้องมาจ่ายรายได้ให้เราก่อนใช่ไหมเท่าไหร่เราได้ 5% ใช่ไหม10 เหรียญตรงเนี้ยเราก็ได้10 เหรียญ เหมือนกันครับ355มาสมัครหรือมาซื้อระบบแต่ว่ามาต่อ353ก็ต้องมาจ่ายเงินค่าระบบให้353ด้วยและเราก็ได้ด้วยเห็นไหม เหมือนกันครับถ้าเกิดเม็ดสีเขียวๆเนี่ยมาสมัครต่อ355ก็ต้องมาจ่ายเงินให้355ด้วยแล้วมาจ่ายให้353ด้วยแล้วก็มาจ่ายให้เราด้วยเห็นไหม เหมือนกันอันท้ายสุดเนี่ยก็คือแถวสุดท้ายเนี่ยเวลาเข้ามาก็ต้องมาจ่ายให้เม็ดสีเขียวมาจ่ายให้เม็ดสีส้มมาจ่ายให้เม็ดสีเขียวแล้วก็มาจ่ายให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ย ในโครงสร้างที่ทุกคนเนี่ยซื้อระบบเข้ามาเนี่ยทุกคนจะได้โครงสร้างแบบนี้ จะได้โครงสร้างแบบนี้ แล้วหลังจากที่มีโครงสร้างแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนที่เข้ามาสมัครติดตัวเราเลยอาจจะเกิดจากการที่เราบอกเองนะหรือเกิดจากการที่คนอื่นเขาบอกมาเราจะได้ 5% ไอ้ชั้นเนี่ย 5% นะฮะชั้นที่1เนี่ยเราได้ 5% ที่เขาจะจ่ายให้เรา 5% จากอะไร 5% จาก200ที่สมัครเข้ามานะ แล้วชั้นนี้เหมือนกันครับเวลาสมัครเข้ามาปุ๊บตัวเราเนี่ยพูดถึงตัวเรานะเราได้ 10% เห็นไหมเขาจะจ่ายขึ้นมาให้เรา 10% ชั้นที่3เหมือนกันครับเราจะได้ 20% เห็นไหมครับเราจะได้ 20% นะ แล้วชั้นสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ 25% เห็นไหม นี่ 25% บางคนถามว่าเฮ้ย 25% จากอะไรจาก200ครับเพราะ200เนี่ยเวลาเข้ามาปุ๊บมันจะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนนะฮะก็คือ 40% นะฮะ จ่ายเป็นค่าคนที่ไปบอกคนที่ไปขายระบบอ่ะเหมือนกับผมกำลังบอกเนี่ยสมยกตัวอย่างนะถ้าเวลาคุณเข้ามาปุ๊บเนี่ยเวลาคุณซื้อระบบเข้ามาเนี่ยคุณต้อง ระบบมันจะหักมาจ่ายให้ผมโดยอัตโนมัติเลย 40% ก็คือ80เหรียญเหมือนกันแล้วที่เหลือแล้วครับที่เหลืออีก120เหรียญของ200ใช่ไหมมันก็มาแบ่งตามชั้นแบบนี้ไงเห็นไหมมันไปแบ่งตามชั้นที่แบ่งจ่ายนะฮะก็คือจ่ายขึ้นเขาเรียกว่าจ่ายขึ้นชั้นนี้ 20% จ่ายขึ้นชั้นนี้นะฮะ 10% แล้วก็จ่ายขึ้นชั้น353 5% เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะฮะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เราก็เลยจะมีรายได้ที่เขาเรียกว่ารายได้แน่นอนนะรายได้แน่นอนแต่ถ้าพอเต็มแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะตัดใน4เม็ดตรงนี้นะมันไม่จ่ายให้เรานะตรงเนี้ย4เม็ดเนี่ยมันจะไม่จ่ายระบบมันจะไม่จ่ายแต่มันจะเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปทำผังใหม่ให้กับเรานะเอาไปทำผังใหม่ให้กับเราก็คือเหมือนผมเนี่ยอันนี้คือผังแรกเต็มใช่ไหม มันก็จะขยับไปเป็นผัง2เนี่ยผัง2ก็จะขยับไปเป็นผัง2แต่รหัสเรารหัสเดิมเห็นไหม พอคนในผังที่เราทำผังแรกเนี่ยพอเริ่มเต็มเหมือนกันก็จะเริ่มมาต่อเราอีกรอบหนึ่งเห็นไหมพอกลับมาต่อเราอีกเราก็มีรายได้อีกเงี้ยเป็นซ้ำๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยถึงมันจะไม่เยอะนะฮะคนละประมาณ10เหรียญ20เหรียญแต่มันได้บ่อยๆนะคุณมันก็เยอะเหมือนกันนะผมจะบอกให้นะฮะถ้าได้บ่อยๆนะมันก็เยอะเหมือนกันเพราะว่าทุกคนก็จะมาจากผังแรกที่มาต่อเราใช่ไหมก็มาจ่ายให้เราอีก 5% ถูกไหมพอคนนี้เข้ามาชั้นนี้เข้ามาปุ๊บก็มาจ่ายให้เราอีก 10% พอคนนี้เข้ามาอีกก็มาจ่ายให้เรา 20% ไอ้ชั้นสุดท้ายนี้เข้ามาปุ๊บก็มาจ่ายให้เรา 25% อะไรประมาณนี้ และทุกคนได้เหมือนกันนะอันนี้ผมพูดถึงแถวเดียวนะแต่ชั้นนี้ก็มาจ่ายให้เราเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในโครงสร้างของใครของท่านเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้แบบเนี้ยแบบซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาอย่างเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะพอครบชั้นอีกระบบมันก็จะตัด4เม็ดนี้ถ้าจ่ายครบนะ4เม็ดเนี่ยระบบมันจะไม่จ่ายขึ้นมาให้เราเนี่ยมันก็จะไปเกิดเรียกว่ามันจะไปเกิดในเรื่องของรายได้ไปเกิดในผังใหม่ตัวเราเองเนี่ยก็ยกตัวเราเองเนี่ยไปสร้างในผังใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วคนอื่นที่ตามเรามานะฮะไม่ว่าจะมาจากการที่เราชวนเองหรือมาจากอะไรก็แล้วแต่หรือสมัครเข้ามาโดยการเจอบนเว็บไซต์แบบผมเนี่ย ก็จะมาติดเราเราก็จะมีรายได้อีก เป็นละลอกละลอกละลอกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอย่างที่ผมบอกก็เลยบอกว่า วันนี้ผมไปเจออย่างเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ท่านดูนะฮะเพิ่งวันที่16เองผมไปเจอ ผมก็ลองมาทำดูนะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างตอนเนี้ยรับไปแล้วประมาณ 6,250 ถ้าเป็นเงินไทยตีเป็นเงินเท่าไหร่ประมาณหมื่นกว่าใช่ไหมหมื่นกว่าแต่แทบไม่น่าเชื่อเลยว่ามันเป็นไปได้นะฮะแต่ถามว่าความเป็นไปได้หรือไม่อยู่ที่ท่านนะฮะแล้วมันยังสามารถที่จะไปดูได้ด้วยว่าเฮ้ยถ้าคนทำมาก่อนนะเขามีรายได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมพาท่านไปดูนะวิธีการก็ง่ายๆคือเราออกไปเลยนะฮะออกจากระบบไปเลยมันสามารถที่จะเช็คได้ทุกคนเลยว่าเขามีรายได้หรือเปล่าอ่ะผมจะเช็คไปดูที่คนที่เขาทำมาก่อนหรือคนหมายเลข1 ID มันจะเรียงมาเป็นแบบนี้ผมไปดูหมายเลข1เลยก็ได้ หมายเลข1เขาเริ่มทำมาตั้งแต่เปิดระบบเห็นไหมเขาเริ่มทำมาตั้งแต่เปิดระบบเขาแนะนำคนไปแค่20คนเองเห็นไหม รายได้ที่เขารับณปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ประมาณ2ล้านนะฮะ2,042,130 TRX ถ้าเป็นดอลลาร์ก็ร่วมๆประมาณ 129,983 เห็นไหมเขามีรายได้แล้วถามว่าการที่เขามีรายได้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้ไหมตรวจสอบได้ เพราะการทำธุรกรรมทุกอย่างมันผ่านบล็อกเชนถามว่ามันผ่านบล็อกเชนเช็คยังไงนะฮะตรงนี้เขาจะมี smart contract ให้เราเช็คเห็นไหม คำว่า smart contract เนี่ยท่านต้องไปดูใน Google ก่อนนะว่า smart contract คืออะไร ทีนี้พอเราไปเช็คใน สแกนหรือในเรื่องของการจ่ายของเขาเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูในระบบเขาได้ ว่าตอนเนี้ยในระบบของเขาเนี่ยมีคนสมัครหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเนี่ยเราไปดูนะอันนี้ในระบบของบล็อกเชนเขานะฮะในระบบบล็อกเชนของเขาที่สามารถตรวจสอบได้เขาเรียกว่า Tronscan นะฮะ ลองไปดู transaction นะฮะการทำธุรกรรมท่านเลยครับ นี่คือการทำธุรกรรมนะท่านเห็นไหม200 200 200 ตรงนี้คือหมายถึงว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดคนที่เข้ามาเจอเข้ามาเห็นเขามีความสนใจปุ๊บเขาลองสมัครเข้ามาดูปุ๊บเนี่ยว่ามันจริงหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่าเนี่ยรายการมันจะมาปรากฏที่นี่ ทีนี้ไอ้2นาทีที่ผ่านมาตรงเนี้ยไอ้คือรายการแรกเนี่ยท่านลองดูนะ รายการแรกเนี่ยที่เราเห็นตรงเนี้ยท่านลองไปดูตรงนี้นะข้างบนตรงเนี้ยที่คำว่าinternal transaction เนี่ยท่านกดเข้าไปดูท่านจะเห็นเลยครับ200นี่เขาแบ่งเลยนะเนี่ย200นี่เขาจะแบ่งเป็นจำนวนเลยนะฮะเป็นเงินให้เราเห็นจะๆเลยคือไม่ได้มีการที่แบบว่าเฮ้ยเอาไปเก็บไว้ในระบบสัก5นาที10นาทีไม่ใช่นะฮะเงินเข้ามาตอนนั้นเขาแบ่งกันตอนนั้นเลยนะฮะโดยระบบเขาเขียนไว้เห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ เพราะผมมาเจอตรงนี้อุ้ยมันน่าเล่นอ่ะสนุกอ่ะใช่ไหมสนุกอ่ะ ตรงเนี้ย80เหรียญอ่ะใครเป็นคนไปบอกคนคนนี้เข้ามาสมัครล่ะให้เข้ามาซื้อล่ะใช่ไหมแล้วใครที่อยู่เรียงตามชั้นอ่ะเขาจ่ายรับไปเลยเห็นไหมเขารับกันไปเลยเห็นเลยครับเนี่ยจะเลยเนี่ยเป็นเหรียญเหรียญแบบเนี้ยเห็นไหมแล้วเวลาท่านดูเวลาที่การทำธุรกรรมเห็นไหมครับเป็นเวลาเดียวกันเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการที่เขาเรียกว่าเป็นการเขย่าเงินอ่ะ ชื่อของเขาก็บอกแล้วเป็น cash นะก็คือเงินการเขย่าเงินอาจจะวันนี้เรามาทีหลังเราก็ต้องจ่ายขึ้นข้างบนก่อนนึกออกไหมเราก็ต้องจ่ายขึ้นข้างบนก่อนแล้วอีกวันหนึ่งมีคนมาทีหลังเราเขาก็มาอยู่ข้างล่างเราถูกต้องไหมเขาก็ต้องจ่ายขึ้นมาข้างบนให้เราเหมือนกันไงมันเป็นอะไรน่าเล่นนะฮะแล้วแต่นะอันนี้คือการที่ผมพาท่านมาตรวจสอบในเรื่องของตัวระบบข้างใน system มันซึ่งระบบตรงนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะไม่สามารถแก้ไขได้นะไม่มีตัวกลางนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น decentralized นะฮะไม่มีตัวกลางแล้วมันจะ run แบบเนี้ย เล่นหรือเปล่านะฮะถ้าเล่นก็ตามมาถ้าไม่เล่นก็ไม่เป็นไรก็แค่ดูผ่านๆประมาณนั้นเองเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพวกเราเนาะวันนี้ว่างๆไม่รู้จะไปทำอะไรนะฮะก็ลองศึกษาดูถามว่าเสี่ยงไหม ไม่รู้นะแล้วแต่คนคิดนะ200เหรียญนะครับประมาณ 400-500 บาทเนี่ยเสี่ยงหรือเปล่าล่ะเราซื้อหวยเยอะกว่านี้ไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันใช่ล่ะนะฮะเราคิดตามนะถ้ามันใช่ล่ะเกิดอะไรขึ้นกับเราถูกไหมอาจจะมีโอกาสที่ทำให้เราสามารถร่ำรวยได้ก็ได้นะฮะแต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยไม่เอาว่ะมันขี้เกียจว่ะเนี่ยก็แล้วแต่นะเพราะว่า สิทธิของใครของท่านนะฮะที่จะสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะผมก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับในเรื่องของใครที่สนอกสนใจนะฮะก็ ติดต่อคนที่ให้คลิปวิดีโอนี้แก่ท่านนะฮะหรือถ้าไม่มีนะฮะลองไปดูข้างล่างนะฮะอาจจะมีเบอร์โทรผมติดหรืออาจจะติดตามผมจากใน Google ก็ทักมาก็ได้นะฮะยินดีให้คำปรึกษาครับสวัสดีครับ